สวัสดีครับ ลุงรักลุยสวนกับยายจอย
สวัสดีจ้ายายจอยเด้อจ้าเด้อ
หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนเนาะพี่น้อง กลับมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ วังหันยากแห้งนะครับกะที่พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะยายจอย บรรยากาศใน
บรรยากาศ
ฝนตกใหม่
หลังฝนตก
หลังฝน ตั้งแต่เดือนตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ
โอ้ ย แล้งแรงคัก
นี่ฝนออกก็มาเนาะยายจอยเนาะ โอ้
ร้อนแรง
เออฮอดแห้งฝนตกมากก็ชุ่มฉ่ำเนี่ยล่ะพี่น้องบ่อกุ้ง นี่กระเจียวกำลังโผล่อีกแล้วครับ นี่
กระเจียว
ดอกกระเจียวเด้อพี่น้องเด้อนี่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 
กินกระเจียว กินไปหลายแล้วนี่
กระเจียวหวานครับนี่
นี่ก็โผล่ขึ้นมาอีกแล้วนี่
นี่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 เห็นปะเห็นปะนี่ กระเจียวหวาน
หวานหวานเลยพี่น้อง
เออแซ่บแซ่บ
กินกับตำบักหุ่ง
กำลังโผล่ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง
โผล่ไปหลายแล้วล่ะ แล้วก็นี่ก็โผล่ขึ้นมาอีกเรื่อยๆกำลังกินดีดี
นี่ บรรยากาศนะครับ หลังฝนตก ไอ้ ต้นกล้วยนะครับมันก็เหี่ยวตายหมดแล้วเนาะ
บ่มีน้ำหด
บ่มีน้ำหดบ่ได้หดเลยเด้อพี่น้องว่าหั่น้
โอ ยเฮ็ดไร่นาสวนผสม
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์กับน้ำ
น้ำบ่พอน้ำมีบ่อเดียว
บ่พอน้ำขาดนะครับเนาะ อันนี้ก็บ่อกุ้ง
ปล่อยลงสาแหน่
ตอนนี้กุ้งได้สิได้ผลได้ยายจอย
รดต้นไม้แหน่
กุ้งมีน้ำแล้ว อันนี้บ่อกุ้งครับพี่น้อง นี่
บ่คง ไสล่ะโตมันอยู่ไสล่ะ
มันบ่เห็นดอกเพราะว่า มันต้องยามมื้อคืนมันมาแยงเบิ่งมันจั่งสิเห็น ถ้าเห็นมันก็สิบัดแบดบัดแบดบัดแบด
น้ำใสแรงพี่น้อง โอ้ยพุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นพุ่นพุ่นอยู่หม้องแหน่พุ่น
โอ้เป็นหมู่เลย เป็นฝูงเลยพี่น้อง้
โอ ยแล่นไล่กันแซวๆอยู่
นี่เอ้าแค่บางนี่ตกได้ยายจอย
เออนั่นล่ะหม้องนั่นล่ะว่าหั่น แล่นแซวๆอยู่
ย่านหมาเพิ่นมาลง นะครับ นี่อัน โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์มีอยู่แผงเดียว
แผงเดียว
ใช้ส่ำหมด
น้ำมันก็เลยไหลค่อย ตอนนี้ก็พอได้น้ำได้เนื้อแหน่จักหน่อย
นี่ก็ โอ้ยอิหยังก็มีแต่แนวแห้งๆตายไปหลายพี่น้องบักทุเรียนต้นบักใหญ่ก็ตายเดะ
มีแห้งไปหลายเติบเลยยายจอย เบิ่งหัน ตาย ตัวเลี้ยงก็ตาย
รดน้ำไว้ก็บ่ฟัง
เหลือต้นเดียว
เหลืออยู่นั่นต้นเดียวนั่น
เหลือต้นเดียวพี่น้องเอ้ย
นอกนั้นก็ตาย
ว่าสิ
รดน้ำไว้ก็บ่ฟัง
เฮ็ดสวนทุเรียนเดี๋ยวมันคือสิเฮ็ดบ่ได้ดอกคือ
โอ้ยต้อง
เฮ็ดบ่ได้ดอกสวนทุเรียน
ปลูกใหม่
นะ
ต้องปลูกใหม่แล้วก็ปรุงดินดีดีจั่งค่อยปลูก
ต้องปลูกใหม่ ถ้าบ่ซั้นบ่ได้ เพราะว่า
เบิ่ง เบิ่งกล้วยเบิ่ง
ดินบ้านเฮามันบ่คือทั้งดินหมู่เพิ่นเนาะ มันเป็นดินแห้งๆ
แต่เราก็ต้องปรุงดินก่อน ปรุงดินให้มันอันนี้ก่อน
ปรุงดินให้มันดี น้ำเริ่มมีในไหนาแล้วพี่น้อง ในสา ก็เริ่มมีน้ำ อันนี้ เริ่มมีน้ำแล้ว
ผักอันนี้ก็งามงามพี่น้องเนี่ย ผักบักผงชูรสนี่แหม
ทุเรียน ต้นนี้ปีที่แล้วเคยถ่ายให้เบิ่งอีเลยเนาะ
โอ้ยถ่ายซุปีโลดบักทุเรียนต้นนี้
นี่ ปีที่แล้วมันเพียงนี่ล่ะพี่น้องนี่ เพียงหัวประมาณนี้
นี่ล่ะ
ปีนี้มันขึ้นไปแล้วแต่ว่าก็
โอ้ยแล้งมาหันกั้นใจเกือบตาย
เกือบตาย
ย้านมันตาย <laughs> น้ำหดบ่มี
ต้นนี้ตายเรียบร้อยนี่ ยายจอยนี่พาเพิ่นมาเบิ่งต้นนี่ยายจอย
ตายเรียบร้อย
นี่ เรียบร้อยแล้วดิ
แล้งแฮงพี่น้องหดไว้ก็บ่ฟัง
มันแห้งพี่น้อง มันแห้งแล้วน้ำหดบ่มี เพราะน้ำหดบ่มีมันก็เรียบร้อย
อย่าไปดึงเด้อนั่นขามันฟื้น
หามันฝืนเนาะ
เออโอกาสฟื้นมีอยู่เด้นั่น
โอก <laughs> าสที่ฟื้นก็บ่ฮู้ล่ะมันสิฟื้นหรือบ่ฟื้นนะ
เอ้ากบฮ้อง
กบฮ้องอยู่ทางใดล่ะ
กบฮ้องอยู่ในอันสา
นี่ กบฮ้องในหู นี่ก็ พายายจอยมาเกียร์เป็ดแล้วก็สิกลับ บ้าน นี่
ต้นบักอันนี้งามงามพี่น้องนี่
นี่ว่า เอาไปผัด
ไปลวก
เอาไปลวกเอาไปผัดเนาะ
กินกับ
ผัดก็แซ่บเด้ผัดกิน
แจ่ว กับแจ่วบอง
ผัดไอ้
กับป่นปลาป่นกบ
เอาไปผัดน้ำปลาก็แซ่บเด้
โอ้ยผัดอันนั้น
ผัดน้ำปลาจริงๆ
ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยผัดน้ำปลาใส่น้ำปลานิดหน่อย บรรยากาศ หลังฝนตกพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดมา3 ปีกว่าแล้ว
ปีที่3
<laughs> ปีที่สามสามกว่าแล้วสิสี่ <laughs> ยังบ่ทันได้มีหยังเกิดขึ้นเด้อนี่ <laughs>
บ่ทันได้หยังพอย่าง
ทันได้หยังพออย่าง
ปีที่ 3
ได้ขายแหน่แต่กุ้งแหน่นี่ล่ะ
ก็ได้แต่กุ้ง
กุ้งในสานี่ก็มีอยู่พี่น้อง
ได้ขายกุ้งไป
พอได้ขายกุ้ง
ชุดหนึ่งนะครับ
แต่ถ้ามีน้ำปล่อยใส่ตลอดนี่ก็สิได้ขายตลอดปีอยู่
เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่
สิเฮ็ดระบบน้ำใหม่อยู่
สิเฮ็ดบ่อ นี่ สิขุดบ่อจาก เอาไปลวงกันเลย ให้มันเป็นบ่อยาวไปเลย
มันจั่งค่อยสิได้อันนั้น
มันสิใส่กุ้งได้
มันจั่งค่อยสิกุ้งมันจั่งค่อยสิแพร่หลาย
ให้มันยาวลวงไปสิ มันสิได้ใส่กุ้ง บาดนี้เราก็เอากุ้งอันนี้เอาปลาออกเบิดเลย
เอาปลามาปล่อยใส่มันละกิน
เอา มันกินไข่กุ้งเดี๋ยวเอาปลาออกให้เบิด
ย้านมันกินไข่กุ้งอยู่พี่น้อง
เอาปลาออกให้เบิดแล้วก็
กุ้งหลายหลาย
ให้เหลือแต่กุ้งฝอยอย่างเดียว เดี๋ยวปีหน้าเฮ็ดใหม่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เนาะ ถ่ายทำให้เบิ่งอีก ว่าสิเอาดีทางกุ้งฝอยมันสิได้บ่ <laughs> เออ สิเอาดีทางกุ้งฝอยลองเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ต้นไม้กำลังฟื้นตัว ฝนก็เริ่มอึมครึมขึ้นมามันสิตกอีกบ่ก็บ่ฮู้แต่ก็สิฟ้าวกลับอยู่ดอกเพราะว่าหลานน้อยอยู่เรือน
ยากนำหลานไปไสมาไสก็บ่ได้
บ่ ยากนำหลาน เราต้องฟ้าวกลับเด้จ้อยๆต้องฟ้าวกลับเพราะว่า ฝนตกมาเฮาสิกลับลำบาก เนาะ
ไปติล่ะกลับ
ไป เดี๋ยวจัง ถ้าเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ติดตามได้เด้อลูกหลานยายจอย
กดไลก์กดติดตามแหน่เด้อกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ
กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ให้ได้เงินนำเขาเนี่ย
ให้ ผู้เฒ่าเฮ็ดมาหลายปีแล้วยังบ่ทันได้ผ่านเกณฑ์อยู่ <laughs> ลิโตนผู้เฒ่าแหน่เด้อ
ให้มันผ่านเกณฑ์ เดี๋ยว จั่งใดก็ฝากเนาะพี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาสุผู้สุคนเนาะ
เออ
ก็เบิ่งนำกันนะครับเนาะมีโอกาสก็สิไปเที่ยว หลายๆหม้องนะครับเนาะไปเบิ่งหลายๆหม้องพาไปเบิ่งลุงรักกับยายจ้อยก็ตอนนี้ก็ ยากนำหลานเดี๋ยวหลานใหญ่ <laughs> หลานเข้าโรงเรียนก็สิไปกัน
<laughs>
<laughs> ห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิหลายเดือนเนาะ
เออแต่ว่าก็ลง
บ่ได้ลง
Shorts อยู่ดอกลง Shorts อยู่ YouTube นี่ก็
กับได้ลงแต่ช็อต เดี๋ยวห่างหายไปโดน YouTube บ่ได้ลง
อืม
เอาเดี๋ยวนี้ก็
ลงอยู่ตลอดนั่นล่ะ
มาพ้อกันใหม่พี่น้องเริ่มต้นใหม่เนาะ FC ก็อย่าฟ้าวเบื่อหน่ายเนาะติดตามกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ลุงรักกับยายจอยครับผม ตายบนมวลเนาะคลิปบนมวล เบิ่งเรื่อยๆนะครับมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็เบิ่งกันไป <laughs> เดี๋ยวมันก็สิดีไปเองอะเนาะมือใหม่หัดขับพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า